ประเทศไทยเผชิญกับความเสี่ยงในการเกิดภาวะเงินฝืด ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญ และต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว แต่มีการดำเนินการที่มีขีดจำกัด และไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างทันทีการดำเนินการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทย ในปัจจุบันเป็นการเพียงช่วยบรรเทาปัญหาเท่านั้น แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาหลักได้อย่างเต็มที่ คาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะติดลบตลอดปีนี้ และอาจติดลบไปจนถึงต้นปีหน้า ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับเศรษฐกิจของประเทศ เราเห็นว่าภาคส่งออกมีสัญญาณชะลออย่างชัดเจนแล้ว และตัวเลขการส่งออกในเดือนสิงหาคมก็แสดงให้เห็นว่ามีการขยายตัวติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดความกังวลให้กับเศรษฐกิจของประเทศ แต่นี่เป็นส่วนที่เกิดความเห็นแตกต่าง การดำเนินการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในปัจจุบันมีขีดจำกัดในการกระตุ้นการบริโภค ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญของเศรษฐกิจการมาตรการ Quick Big Win อาจเพียงช่วยบรรเทาปัญหาการชะลอและความยากลำบากเท่านั้น แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาหลักได้อย่างเต็มที่มาตรการนี้เป็นการใช้งบประมาณเดิม และไม่มีการเพิ่มเม็ดเงินงบประมาณใหม่ เพิ่มเติมทำให้มีความจำเป็นในการเพิ่มเม็ดเงินใช้จ่ายจากงบประมาณใหม่ และการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติม เพื่อป้องกันให้เศรษฐกิจไม่ไหลลงลึกไปกว่านี้ ปัญหาที่สำคัญอีกประการคือความเชื่อมั่น ผู้บริโภคต่ำรายได้ฟื้นตัวช้า และภาคการบริโภคขยายตัวต่ำ จากหนี้ครัวเรือนสูงทำให้มีความเสี่ยงในการชะลอตัวและความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องดำเนินการเร็วๆนี้ และไม่สามารถรอรัฐบาลใหม่ หลังการเลือกตั้งได้ และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ประเทศไทยต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหญ่ๆ ซึ่งจะมีผลต่อสังคมไทย โดยเฉพาะประชาชนในระดับฐานราก ซึ่งเจอกับดักหนี้สินดักความเหลื่อมล้ำดักปัญหาสถาบันครอบครัวและดักรายได้ต่ำ ทำให้มีความเสี่ยงในการปิดกิจการของธุรกิจขนาดย่อมขนาดเล็ก และขนาดกลาง ถ้าจะไม่ให้เศรษฐกิจของประเทศไทยร่วงหล่นลงอยู่ในอันดับ ห้า ของอาเซียน เราจำเป็นต้องทำให้อัตราการขยายตัวโดยเฉลี่ยของไทยอยู่ในระดับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย ซึ่งจะต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่อสร้างฐานรายได้ใหม่ของประเทศ และสร้างอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ หรืออุตสาหกรรม New S-Curve ที่จะทำให้ธุรกิจอุตสาหกรรมเดิมแข่งขันได้ดีขึ้นและพัฒนาแปรรูปสินค้าให้มีมูลค่าสูงขึ้น การเปิดกว้างในการดึงดูดการลงทุนต่างชาติต้องมีเป้าหมายชัดเจน เพื่อทำให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ และสามารถบูรณาการกับอุตสาหกรรมภายในเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของประเทศได้ดียิ่งขึ้น มีการวางแผนระยะยาวเพื่อให้ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาและไม่ใช่เป้าหมายตามวาระการดำรงอยู่ของรัฐบาลเพื่อปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ โดยการพัฒนาตลาดทุนเป็นกลไกสำคัญในการปรับเปลี่ยนระบบการเงินของประเทศ และทำให้ระบบการเงินมีความสมดุลความมั่นคง และเสถียรภาพมากขึ้น ทำตลาดทุนให้เป็นเรื่องเข้าถึงได้ง่าย โดยกิจการ เอส เอ็ม อี และประชาชน ซึ่งจะช่วยยกระดับมาตรฐานเพื่อธุรกิจอุตสาหกรรม และสร้างโอกาส ให้กิจการสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้ คำถามที่อยู่ใจคนทั้งหลายคือการดำเนินการเพื่อปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทย ต้องเริ่มต้นจากไหน การเปิดกว้างในการดึงดูดการลงทุนต่างชาติ จะมีผลต่อประเทศไทยอย่างไร และการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ จะมีผลต่อสังคมไทยอย่างไร ความคิดเห็นของคุณอย่างไร ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณในกลางคนรู้จักกันได้เลย